สวัสดีครับ วันนี้ผมเต้พิวันนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการปิดโหมด demo นะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่น JVC KD R456 นะครับผม ตอนนี้มันเป็นโหมดกระพริบอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการปิดโหมดตัวนี้นะครับ เราก็นี่ครับขั้นแรกนี่ครับ ตัวนี้ครับ ตัวเมนูเรากดค้างเลยนะครับ ค้าง มันขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็เลื่อนหาที่โหมด demo นี่นะครับโหมด demo เราก็กดเข้าไปนะครับ ตัวนี้มันเปิดอยู่นะครับ ผมจะทำให้มันปิดปุ๊บปิดแล้วนะครับ เราก็กดกลับเดี๋ยวรอสักพักนะครับ มันจะไม่เป็นนะครับ หายแล้วนะครับผม ตัวนี้วิธีการตั้งค่าง่ายมากเลยนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนซื้อไปแล้วสงสัย หรือทำไม่เป็นโทรมาถามได้นะครับ ที่พีวันลพบุรี 0818338002 ติดต่อได้นะครับ ยินดีให้บริการครับพีวันลพบุรีครับ